สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์มาดูนะคะว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศี โดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรและลัคนามังกรทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ระหว่างจับโดมิโนจับโดมิโนไปมาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มาดามกำลังจะเปิดสอนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ใครสนใจที่อยากจะเรียน เมื่อฟังการพยากรณ์ด้วยโดมิโนแล้วสนใจว่าเอ๊ะอ่านยังไง ไม่เห็นมีรูปภาพทำไมถึงอ่านได้ลึกซึ้งแบบนี้ ศาสตร์นี้มาดามลงไปทั้งหมดสี่ศาสตร์ด้วยการเรียนศาสตร์นี้ศาสตร์เดียวเหมือนคุณได้เรียนทั้งหมดสี่ศาสตร์ มาดามลงไพ่ลงดาวกำลังดาว แล้วก็คู่ดาว แล้วก็กำลังเทวดา ลงทักษะแล้วก็เลขศาสตร์อยู่ในนี้ทั้งหมดนะคะ เรียนศาสตร์เดียวเหมือนคุณได้เรียนหลายๆศาสตร์ในเวลาเดียวกัน สามารถเอาไปใช้ดูเบอร์โทรศัพท์ ดูบ้านเลขที่ดูทะเบียนรถ ดูบัตรประชาชน ดูคนหายดูของหายได้นะคะ จับทิศจับทางได้ว่าอยู่ทางทิศทางใดนะคะ โดยการจับแบบทักษะ สนใจทัก inbox ไปได้ที่ Facebook ของมาดามมาดามณัชคนอ่านดวงนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า <coughs> ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ตัวตนได้สองหนึ่ง สองหนึ่งเขาบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเอง ในช่วงของเดือน มกราคม เอ้ยไม่ใช่มกราคม มิถุนายนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยมีเกณฑ์ของการที่คิดเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ บางคนก็มีเกณฑ์ของการที่จะคิดไปต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะไปเรียนต่อ หรืออาจจะไปหา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรืออาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ แต่ในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ย ชาวราศีมังกรเองความคิดความอ่านทุกอย่างเนี่ย มีผลประโยชน์เข้ามาร่วมด้วยแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะคิดหยิบจับทำอะไร นั่นหมายถึงเงินเงินทองทองทั้งนั้นนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีความคิดความอ่านที่ดี หัวคิดฉับไวเฉียบแหลม เป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกเลยว่ามีเสน่ห์กับเพศกับทุกเพศทุกวัย เป็นช่วงของการที่เรียกว่าบางทีในนี้เขามองเลยว่า ในตำแหน่งตัวตนมันขึ้นมาว่าคนโสดอาจจะได้คู่เลยด้วยซ้ำไปนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอยากมีคู่ถ้าคนโสดอยากมีคู่ส่วนคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่เรียกว่าอยากที่จะมีความมั่นคงของชีวิตคู่ให้มากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะเป็นช่วงของการทำงาน มองที่ผลประโยชน์มองที่เป้าหมายที่จะต้องได้รับ ตำแหน่งต่อมาคือการเงินการเงินได้ห้าแปดอืมห้าแปดบอกถึงการเงินที่เรียกว่าคุณมีสติปัญญาที่จะเอามาพัฒนา สามารถเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเอาการ เอาการที่เอาเรื่องที่คุณศึกษาเรียนรู้ มาพัฒนาเป็นเงินเป็นทองได้เพราะฉะนั้น ขออภัยนะคะ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี้ยเขาบอกว่า มีความคิดความอ่านในการที่หยิบจับเอาเรื่องราวที่เราเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ต่างๆถ้าเรายิ่งเรียนรู้เยอะเราก็ยิ่งจะเอามาพัฒนาเยอะเอามาพัฒนาเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทำให้เราสามารถทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้ทำให้มีรายรับรายได้เข้ามาหลายทิศหลายทางหรือบางทีอาจจะมีเกณฑ์ของการที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะอาจจะไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกเพื่อให้รายได้งอกเงยขึ้นมาหรือไม่ก็อาจจะมีเกณฑ์ของการสอนนะคะ มีเกณฑ์ของการสอนสอนในที่นี้ไม่ได้สอนเฉพาะในประเทศอาจจะมีการสอนข้ามประเทศเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีรายได้ที่ดีหรือการทำงานที่ เกี่ยวกับ โลกออนไลน์ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์แล้วอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาทำให้คุณ รายได้ของคุณดีรายได้เขาเรียกว่ามีรายได้เข้ามาตลอดเวลาก็ว่าได้นะคะแล้วก็เข้ามาหลายทิศหลายทางด้วยสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้หกเก้า หกเก้าในที่นี้เขาบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องก็รักใคร่กันดีอยู่รักใคร่แบบชนิดที่เขาเรียกว่าอะไรนะพวกของข้าใครอย่าแตะดูเหมือนคุณมากกว่านะที่จะเป็นคนรักเพื่อนเป็นคนรักเพื่อนรักพี่น้องรักแบบชนิดที่เรียกว่าคนของข้าใครอย่าแตะ มีการให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นคนที่เขาเรียกว่ารักพวกพ้องรักพี่น้องเป็นอย่างดีแล้วก็ คนรอบๆข้างเขาก็จะมองว่าถ้าใครที่เป็นพวกของคุณคุณจะดูแลคุณจะคอยปกป้องคุณจะคอยออกรับแทนออกหน้าแทนตลอด เพราะฉะนั้นน่ะ ชาวราศีมังกรเป็นคนรักพวกพ้องแต่ถ้าจะถามว่าแล้วพวกพ้องรักคุณเหมือนอย่างที่คุณรักไหม ต้องพิจารณาดูบางคนก็รักเราแบบที่เรารักเขาแต่บางคนเขาก็อาจจะรักเราแค่ตอนที่เรารักเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราขัดใจเขาสักนิดนึงเขาอาจจะหยุดรักเราก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะเรารักใครก็อย่าทุ่มอย่าทุ่มซะจนหมดใจเกินไปคุณเป็นคนรักคนแบบ ไม่มีอะไรไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนรักก็เพราะว่ารัก คือรู้ว่ารักอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำให้เกลียดก็เกลียดแรงด้วยเช่นกัน ตำแหน่งต่อมาพันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ค่อยมีเวลาเวลาให้กับคนในครอบครัวนะต้องบอกเลยนะชาวราศีมังกรไม่ค่อยมีเวลาเวลาให้กับครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆหรืออาจที่จะต้องเอ่อเขาเรียกว่า ศูนย์ศูนย์บอกถึงการที่เรียกว่าไม่มีเวลาให้กับครอบครัวอาจจะเป็นการรักสันโดษอาจจะเป็นการที่ว่าไปอยู่คนเดียวนะคะชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ของการที่อาจจะต้องแยกไปอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวจึงไม่ค่อยมีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจจะเป็นการที่ คิดถึงไหมก็คิดถึงแต่มันอาจที่จะ เหมือนเหมือนเป็นความว่างเปล่าเหมือนเป็นความโดดเดี่ยวมากกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายน ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรอาจจะต้องอยู่แบบโดดเดี่ยวไม่ได้อยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่อง อาคารที่อยู่อาศัยที่พักมีเจ้าที่เจ้าทางไหมมีมีวิญญาณมากกว่าไม่ใช่ มีวิญญาณมี มีเหมือน เหมือนที่ที่เราอยู่เหมือนที่ที่เราไปอยู่หรือที่ที่เราอยู่ใหม่ มันอาจจะมีวิญญาณมีอะไรที่แฝงอยู่ ก็บางทีมันก็อาจจะได้ยินเสียงอะไรกอกกอกแกกแกกแต่ถ้าถามว่าเป็นสิ่งที่ดีงามไหม ไม่ใช่เจ้าที่ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่เทพไม่ใช่อะไรที่มาปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเรา แต่มันมีวิญญาณ ที่อยู่ในในในที่ที่เราพักนะคะบางคนนะบางคนใครที่ อาจจะมีการมีเกณฑ์ของการย้ายออกไปเช่าอยู่ที่อื่นออกแยกออกจากครอบครัวไปแต่ไอ้ที่ที่เราพักน่ะมันเหมือนมันมีวิญญาณเหมือนมันมีมันมีวิญญาณเก่าหรือมันมี สิ่งลี้ลับเก่าๆที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เขาไม่ได้มาทำร้ายอะไรเรานะในนี้ไม่ได้ขึ้นว่าทำร้ายเขาก็อาจจะเป็นวิญญาณเด็ก ต้องบอกก่อนว่าเป็นวิญญาณเด็กนะคะ ตำแหน่งต่อมาปุตตะ ได้แปดแปด ปุตตะได้แปดแปดมามองที่ลูกก่อนถ้าใครที่มีลูกเอ่อใครที่มีลูกแล้วนะคะราศีมังกรใครที่มีลูกแล้วถ้าถ้าลูกคนเดียวก็คือลูกคนโตนั่นแหละแต่ถ้ามีลูกหลายคนอันนี้หมายถึงลูกคนโต ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่า ดื้อรั้นไม่ฟังเรา เอาแต่ใจตัวเอง ติดเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอาจที่จะเราจะใช้ไม้แข็งไม่ได้นะ ถ้าเราใช้ไม้แข็งจะมีการแตกหักเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สติ ควบคุมอารมณ์ คุยกันดีๆ คุยให้เหมือนเป็นเพื่อน คุยให้เขาไว้วางใจเรา แล้วเขาจะดีกับเรา แต่ถ้าเขาไม่ไว้วางใจเรา เราใช้ด่าใช้ตี เขาจะรู้สึกว่าบอกไม่ได้ ต้องเก็บไว้เป็นความลับ ไปพูดกับเพื่อนดีกว่า เพื่อนน่าไว้ใจมากกว่า นั่นแหละ มันต้องระวังตอนช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะสำหรับบางคน แต่ถ้าถามถึงเรื่อง เอ่อ ธุรกิจใหม่ๆ หรือใครที่มีโครงการใหม่ๆที่จะลงมือทำแล้วได้แปดแปด อาจจะได้ อาจจะลงมือทำแบบปุบปับกระทันหัน เป็นช่วงของต้องพูดได้ว่าใจนักเลงอ่ะ พอคิดปุ๊บทำปั๊บเลย เป็นการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจปุบปับกระทันหัน แต่ถามว่าดีไหม ยังไม่ได้บอกว่าดีนะ คุณตัดสินใจรวดเร็วเกินไป ไม่ได้ศึกษาให้รอบคอบ มันอาจที่จะส่งผลทำให้คุณ ดีก็ได้เจ๊งก็ได้ ในที่นี้มันไม่ได้ขึ้นมาว่า จะดีจะโดดเด่นไม่ได้ขึ้น มันมีโอกาสทั้งดีก็ได้และเจ๊งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนทำ คิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี ศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบก่อนว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันยังขาดตกบกพร่องอะไรที่ช่องหลัวช่องหลัว ขออภัย ช่องรั่วช่องโหว่ที่ เรายังไม่รู้เราต้องศึกษา ดูให้รอบคอบก่อน เราอาจจะยังไม่ต้องลงมือทำในเดือนนี้ เราคิดแล้วเราลงมือทำในเดือนหน้าก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากรู้ว่าโสดมานานแล้วจะมีคู่ไหม จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไป เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง เขาเจ้าชู้ได้แต่เราห้ามเจ้าชู้ เพราะเขาจะเป็นคนขี้หึงขี้หวง อาจจะเป็นเอ่ออาจจะมีปากเสียงกันอยู่บ่อยๆ ถ้าเกิดว่าได้คบกันและพัฒนาความสัมพันธ์ไปแล้วก็จะมีปากเสียงกันบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องหึงหึงหวงหวงนี่แหละนะคะ ตำแหน่งต่อมาอลินะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเราก็จะหมายถึงลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารได้ห้าสี่ห้าสี่ในที่นี้ก็บอกว่าลูกน้องบริวารเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนมีวิชาความรู้ เพราะฉะนั้นน่ะ ลูกน้องบริวารไว้วางใจได้ แต่สิ่งที่โดมิโนจะบอกก็คือ ให้เรารู้จักซื้อใจลูกน้องด้วยการที่ใช้ทั้งพระเดชและพระคุณ อาจจะมีการดุบ้างในเวลาที่เขาทำอะไรผิดพลาด แต่ไม่ใช่ดุจนน่าเกลียดจนเกินไป แล้วต้องมีการชื่นชมเขาด้วย เวลาที่เขาทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็ดี โดยที่บางครั้งเราไม่ต้องบอกเขา เขาคิดแทนเราแล้วมันออกมาดี เราก็ต้องชื่นชมและก็ต้องมีการตบรางวัลให้เขาบ้าง เล็กๆน้อยๆไม่ต้อง ถ้าคิดว่าเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไม่ต้องให้เยอะจนเกินไป แต่ให้เขารู้สึกว่า เออ เรายังเห็นคุณค่าของเขา มันจะทำให้ลูกน้องยิ่งจงรักภักดีกับเรามากเข้าไปใหญ่นะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ อุปสรรคติดขัดในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จัดว่าไม่มีนะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเจ้านายก็รักใคร่กันดีอยู่ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนวิชาความรู้ซึ่งกันและกัน เขาอาจจะสอนงานเราเราเราได้อะไรที่เขาไม่รู้เราก็อาจจะไปแนะนำเขา มันก็ทำให้ผูกมีมิตร มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าคำพูดคำจาของเราดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นด้านหน้าที่การงานหรืออุปสรรคติดขัดในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรไม่มีเกิดขึ้นนะคะ มาดูปัตตานิความรักของคนมีคู่บ้าง ได้หนึ่งหก ความรักของคนมีคู่ในที่นี้เขาบอกว่าต้องระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆ เป็นช่วงของการใช้อารมณ์ โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายใช้คำพูดแรงๆ ใช้คำพูดแบบเรียกว่าไม่รักษาน้ำใจคนที่เราพูดไปเลย พูดไปเสร็จแล้วยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าตัวเองใช้คำพูดแรง ดังนั้นนะเวลาคำพูดที่หลุดออกจากปากไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นฝ่ายฟังเนี่ยเขาจะมีความรู้สึก แล้วเขาก็จะรู้สึกฝังใจกับคำพูดคำนั้น เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ถ้ามันยังไม่ได้หลุดออกจากปากเรา อย่าให้มันหลุดออกมาซะดีกว่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่พูดออกไปแล้วมันเป็นแง่ลบนะคะ มันอาจจะมีการแตกหักเกิดขึ้นได้จากชีวิตคู่ โดยการที่เรียกว่าไม่คุยกันไม่ไม่ตกลงกันให้เข้าใจ อาจจะเป็นการ เอ่อเก็บสะสมสิ่งที่เราไม่ไม่พึงพอใจเก่าๆมานานแล้ว สะสมจนเหมือนน้ำมันเต็มแก้วอะแล้วค่อยระเบิดอารมณ์ทีเดียว มันจะทำให้ความรักความรักแตกหักได้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ควบคุมดูแลให้ดีสักนิดนึง เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ส่วนเรื่องการงาน การงานในที่นี้เขาบอกว่าเจ้านายเป็นคนเจ้าอารมณ์ เจ้านายเป็นคนที่ เอะอะโวยวายผงผางแต่โมโหแป๊บเดียวโมโหแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็นิ่งๆเฉยๆซะ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ เดี๋ยวเขาก็ดี เพราะเขาจะเป็นคนที่ว่าอารมณ์เอะอะโวยวายผงผาง ชั่วที่ว่า เหมือนกับอะไรที่มันไม่ได้ดังใจอ่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ พอได้ระบายออกไปจากการโวยวายแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะหายแล้วเขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิม เขาก็จะดี เขาก็จะมีความน่ารักในโมเมนต์ของเขาเหมือนกัน ตำแหน่งต่อมามรณะการพลัดพรากสูญเสียการเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมได้หนึ่งเจ็ด ได้หนึ่งเจ็ดในที่นี้เขาบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตานะ โดยเฉพาะจอประสาทตาข้างซ้าย เอ้ข้างขวา แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การนอนไม่หลับ ระบบประสาททุกส่วนในร่างกาย อาจจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้ผิวหนังแบบรักษาไม่หาย หรือภูมิแพ้ผิวหนังแบบ เอ่อ เรื้อรัง หรือแบบ เอ่อ ภูมิแพ้เป็นพิษนะคะ ภูมิแพ้เป็นพิษนี่อันตรายหน่อย แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ ไขมันอุดตันเส้นเลือด แล้วก็โรคมะเร็งนะคะ ใครที่มีกรรมพันธุ์โรคมะเร็งก็ต้องระวัง ใครที่ไม่มีก็ไม่ต้องกลัว ไม่ มันจะไม่เกิดขึ้นมันน้อยมากที่คนไม่มีกรรมพันธุ์โรคมะเร็ง แล้วเป็นมะเร็งถามว่ามีไหมมี แต่มันมีน้อยมาก นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้สึกผิดปกติ เราก็ไปตรวจไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ เอ่อ ถ้าถามถึงเรื่องอุบัติเหตุมีไหมให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ ไม่ไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออก อาจจะมีแค่เพียงเสียทรัพย์เล็กๆน้อยๆนะ มีเหมือนกันนะคะ ส่วนการเจ็บป่วยจากลาไม่มีนะ ตำแหน่งต่อมาสุภะสุภะคือ อ่ะเอ่อชื่อเสียงวาสนาบารมีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ มาดูว่า ได้เอ่อได้ หนึ่งสี่ เอ้ยได้สี่หนึ่ง ได้สี่หนึ่งในที่นี้ เขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันเราแบบก้าวกระโดด ถ้าส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาบอกธุรกิจส่วนตัวมีผู้ใหญ่คอย ช่วยเหลือเราอยู่ลับๆ อาจจะคอยช่วยพูดช่วยส่งเสริมเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้เรามีชื่อเสียงทำให้เรามีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นนั่นเป็น นั่นคือวาสนาบารมีของเราแล้วนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ จากการที่ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผลักดันแบบก้าวกระโดด เพราะฉะนั้น ใครที่ทำงานที่รอว่าไตรมาสนี้จะได้ขึ้นเงินเดือนไหมจะได้เลื่อนตำแหน่งไหมมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะได้ขึ้นเงินเดือน มาดูตำแหน่งต่อมานะคะกัมมะกัมมะเรื่องการงาน การงานได้ห้าหนึ่ง การงานได้ห้าหนึ่งในที่นี้เขาบอกว่างานมีความมั่นคงอยู่นะ งานมีความมั่นคง งานงานทำแล้ว เออเขาเรียกว่า งานที่คุณทำมีความมั่นคง มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานของคุณไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดออกจากงาน เป็นหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะ ไปเดินหน้าไปได้สวย ส่วนใครที่ทำงานเอ่อทำงานส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าช่วงนี้ธุรกิจของคุณน่ะคิดเงินเป็นเงินคิดทองเป็นทองเลยทีเดียวนะคะ การธุรกิจการงานของคุณกำลังไปได้ดีสำหรับชาวราศีมังกรเรียกว่าเรียกว่าการงานการการงานดีการเงินดี มันดีมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตำแหน่งการเงินแล้วนะว่ามันมีหัวคิดที่จะพลิกแพลงทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นการงานดีการเงินก็ดีตามไปด้วยนะ เรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้าง ว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีโชคลาภมีวาสนาไหมนะคะ ลาภะ ได้ เจ็ดสอง เจ็ดสอง เขาบอกว่าโชคลาภมาจากทะเบียนรถกับบ้านเลขที่นะคะ อาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะได้จากเซนส์ได้จากลางสังหรณ์ ลองถ้าใครที่มีรถนะลองไหว้แม่ย่านางรถ เดี๋ยวบางทีนะคุณอาจจะซื้อทะเบียนรถแล้วคุณก็จะได้ เลขทะเบียนรถของคุณ งวดที่จะถึงนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีโชคลาภในงวดที่จะถึงนี้ก็ได้ เพราะว่าในนี้ก็ขึ้นว่าจะมีโชคลาภจาก การเดินทางก็ได้ สมมุติใครไปเที่ยว อาจจะดูทะเบียนรถรถคันที่เรานั่ง อย่างมาดามไปไปเอ่อ ไปพม่า เออ ไปพม่าแล้ว แล้วทีเนี้ยรถคันที่นั่งเนี่ย ไกด์บอกว่าบังเอิญอะรถเขามันสูงใช่ไหมแล้วเขาก็ไปชนคานวัดที่ที่พม่านั่นแหละ แอร์มันเลยรั่ว แล้วเราก็ลงมาดูทะเบียนรถกัน เชื่อไหมว่ามาดามกลับจากพม่าทะเบียนรถรถคันนั้นน่ะที่รถทัวร์ที่มาดามนั่งอ่ะมันออกสามงวดติดกันเลย เพียงแต่มันสลับไปสลับมา เพราะฉะนั้นน่ะอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเดินทางอ่ะ ก็ให้ดูทะเบียนรถที่คุณนั่ง ทะเบียนรถจะให้ให้โชคให้ลาภคุณ แต่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะ อย่ามาบอกว่ามาดามบอกให้ซื้อแล้วเนี่ยเห็นไม่ไม่เห็นจะถูกเยอะเลย ทำไมไปถูกไอ้ตัวที่มันนิดเดียว อันนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบางคนน่ะ พอบอกว่าจะมีโชคลาภโลภมาก ซื้อเกินวาสนามันไม่ออกนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ มันต้องดูว่าตัวเรามีบุญวาสนามากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นจะมาโทษมาดามไม่ได้ มาดามแค่บอกว่าคุณมีเกณฑ์มีโชคลาภ แล้วก็มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย แล้วก็มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องลาภลอยด้วย ถ้าลาภลอยก็ซื้อทะเบียนรถไปซะ มาดูตำแหน่งต่อมาวินาศนะคะ วินาศในที่นี้หมายถึง สิ่งปิดบังซ่อนเร้นการถูกแทงข้างหลัง ความลำบากคดีความ ความทุกข์ใจหรือแม้กระทั่ง ศัตรูลับๆนะคะ ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหม ต้องบอกก่อนศัตรูเปิดเผยมีนะ แล้วคอยจ้องทำลายล้างมากเลยนะ ชาวราศีมังกร ยิ่งช่วงนี้การงานดีการเงินดียิ่งศัตรูเปิดเผยเนี่ยแสดงความชัดเจนมากเลย คอยจ้องทำลายล้างคุณอยู่ ส่วนศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมี ถ้าเขาคิดว่าคุณไม่ใช่พวกของเขา เขาก็คอยจ้องที่จะทำลายล้างคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทั้งศัตรูลับๆและศัตรูเปิดเผย เอ่อ ถ้าถามถึงเรื่อง คดีความ ถ้าเราไม่มีคดีความใดๆก็ไม่มีนะคะ แต่ถ้าใครมีคดีความอยู่ ประนีประนอมได้ก็ไปประนีประนอม ไม่งั้นมันก็ ถ้าถามถึงว่าเรามีโอกาสที่จะชนะคดีไหม มีผู้ใหญ่ช่วยอยู่ มีโอกาสชนะคดี ถ้าเราเป็นเจ้าทุกข์ก็โอเค เราชนะคดี แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่เจ้าทุกข์ เราเป็นรองเขา มันจะชนะคดี ทางที่ดีที่สุดคือไปคุยประนีประนอม ยอมความกันไป บางครั้งกว่าจะชนะคดีได้มันอาจจะสู้หลายศาล มันก็จะทำให้คุณน่ะยืดเยื้อไปอีกนานกว่าจะจบนะคะ ส่วนเรื่องความทุกข์ใจนะความทุกข์ใจมีคนทำให้คุณทุกข์ใจแน่นอนอยู่แล้วจากศัตรูลับๆส่วนเรื่อง ความลี้ลับนะคะเขาบอกว่าให้บูชาพระราหูนะคะบูชาพระราหูบูชาครุฑ ใครที่เกิดราศีมังกรบูชาพระราหูบูชาครุฑ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ๊ะครุฑกับพญานาคไม่ถูกกันในที่นี้ต้องขอบอกนะว่าคุณเกิดราศีมังกรคุณต้องบูชาพญานาคด้วยนะคะ ก็บูชาทั้งสามอย่างไปเลยจะจะยิ่งส่งผลดีให้กับตัวคุณเขาจะได้แบ่งแบ่งหน้าที่กันช่วยไปนะคะจบคำพยากรณ์ใครเห็นว่าคลิปนี้นะคะอ่านยังไงน่าสนใจอยากจะอ่านแบบนี้เป็นบ้างสนใจมาเรียนกับมาดามได้นะคะทัก inbox ไปที่ Facebook ของมาดามค่ะมาดามณัชคนอ่านดวงสนใจเรียนศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนศาสตร์นี้รวมทั้งหมดสี่ศาสตร์คุณเรียนศาสตร์เดียวคุณสามารถเป็นสี่ศาสตร์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ค่าเรียนกับค่าอุปกรณ์เดี๋ยวมาดามจะแจ้งให้รู้อีกทีหนึ่งหลังจากเราทักคุยกันรายละเอียดกันก่อนส่วนใครสนใจเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดไปที่ Facebook เช่นกันค่ะบอกว่ามาจาก YouTube มาดามมีส่วนลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ